เราจะให้เฉียงลองเดินเองโดยใช้ไม้เท้าอะ
จริงปะเนี่ยอ่า ไม่เอาอย่าวิ่งไม่รู้ว่ามีนา
ขึ้น
ทีก่อนทีก่อน
ลองสำรวจกันดู
สำหรับ อีก
รักกันแล้วเว้ย
สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา วันนี้นะครับเฉียงจะมาพลีชีพอีกแล้วทุกคนครั้งที่แล้วนะครับนั่งรถเข็นหนึ่งวันคือกระแสดีมากแล้วก็มีคนบอกว่าอยากจะให้เฉียงเนี่ยลองเป็นคนตาบอดหนึ่งวันดูซึ่งเฉียงก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าคนตาบอดเนี่ยเขาใช้ชีวิตในกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวแบบนี้ได้ยังไงครับวันนี้เฉียงจะลองเดทกับคนตาบอดหนึ่งวันดูคู่เดทของเฉียงอยู่ข้างๆนี้แล้วเดี๋ยวขอเชิญคุณมีนาคนสวยครับผมคุณมีนานะครับเดี๋ยวให้คุณมีนาแนะนำตัวคุณมีนา เป็นใครครับ
จะเดทกันแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลย
<laughs> ยัง
เป็นคนตาบอดค่ะ แต่ว่าก็ชอบทำงานศิลปะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็มีเพจของตัวเองนะคะ ชื่อเพจอนิมาค่ะก็เป็นงานืศิลปะเกี่ยวกับคนตาบอดอืม
อ ม แต่งหน้าสวยอ่ะใครแต่งให้
แต่งเอง
แต่งเองเหรอแต่งยังไงอ่ะ
คือเราก็ต้องแบบใช่แล้ว
เขียนคิ้วเองเลยเหรอ
คือเราก็ต้องคลำก่อนแบบอวัยวะเราน่ะปากเป็นยังไง คิ้วเป็นไงรูปร่าง ลักษณะของ อวัยวะเราเป็นไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ใช้ไอ้ตัวดินสอแล้วค่อยๆแบบจับไปทีละนิดๆๆๆๆอย่างเงี้ย มันก็จะ
เฮ้ย
ไปตามรูปคิ้ว
เก่งมากเอาจริงเฉียงอะเขียนคิ้วอะเฉียงใช้เวลาห้าปีเลยนะกว่าคิ้วที่จะสองข้างจะเท่ากันแต่นี้คือแบบ เก่งมากวันนี้นะครับเฉียงก็จะปิดตาใช้ชีวิตกับมีนาเนี่ยแหละจะดูว่าชีวิตในโลกของคนตาบอดอะเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนเนาะ เวลาแบบเราจะพาคนตาบอดเดินไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ วิธีที่ถูกต้องก็คือให้คนตาบอดจับเหนือข้อศอกอย่างนี้ เพื่อที่แบบว่าเวลาเราเดินใช่ไหม มันก็จะรู้ว่า เออ เออเขากำลังเดินหน้า
มีนาไปไหน
เออ เนี่ยคือเราจะสัมผัสสัมผัสกันอยู่ตลอดเวลา จะรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยใช่ปะ แต่ว่าเราก็จะมีเพื่อนนะคะ แล้วก็ เวลาทำไมถึงต้องจับตรงนี้ เพราะว่าเวลาขึ้นลงเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่า เออ เท่าไหร่สูงขึ้น คือก้าวขึ้น
อ๋อ
เออ แล้วก็ถ้าเกิดแบบเราลงไหล่มันก็จะลงมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยจะแนะนำให้จับข้อศอก แล้วเวลาเราไปเจอที่แคบๆเงี้ย เราก็จะไขว้มืออย่างนี้นะ แล้วเฉียงก็จะต้องหลบมายืน
อ๋อ
หลังเราอีกนิดนึง
เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่า อย่างนี้แหละ มันก็จะทำให้ปลอดภัยสำหรับคนที่เป็นคนตาบอดแล้วเดินตามกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราเดินกันสองคนนะเฉียงก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสไอ้ตรง braille box ใช่ปะ เดี๋ยวเราจะให้เฉียงลองเดินเองโดยใช้ไม้เท้าอะ
อ๋อ จริงปะเนี่ย
จริง เฉียงทำได้อะขยับมาอีก นี่ตรงนี้
อ๋อ
โอเค ลองสัมผัสดู
อ่าจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายหรอก ค่อยๆใจเย็นๆ
ไม่น่าจะอ้วกอ่ะ
<laughs> เข้าใจ
เราไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะต่างยังไงเลยอ่ะ ไม่มีใครบอกเลยเหรอ อ่ะโอ้น่ากลัว
จะเป็นเส้นลองเปลี่ยนหน่อยปะลองลูบๆดูลูบๆดู ตรงนี้สิ เปลี่ยนปะ
เออ มีนาแล้ว
จ๊ะ
กลมๆคืออะไรอ่ะ
กลมๆคือเป็นทางบอกว่าตรงนี้มีทางขึ้นทางลงให้ระวังระวังทางขึ้นหรือลงอะไรเงี้ยค่ะเป็นทางแยกอะไรเงี้ย
อ่ะเหรอ กูตายแน่เลย ไม่เอาแล้วมีนา
เอาไม้ให้เอาไม้ฟาดมีนาไม่ได้
ทางที่ดีเนี่ยตั้งแต่ใช้ชีวิตมามันมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ว่า เอ่อศูนย์จุด
อุ้ยจริงเหรอ
ห้าเปอร์เซ็นต์
แปลว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้ชีวิตคือทางเหี้ยใช่ไหม
ใช่คือถามว่าเราเคยโดนอะไรมามั่งตกท่อชนเสาไฟฟ้าตกฟุตบาทอันนี้คือประสบมากับตัวเองหมดแล้วทุกอย่างใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ที่โหดขึ้นดีกว่าอันนี้เป็นด่านแรกของเรา มีนาดีๆนะจอดไม่ตรง
เนี่ย ค่อยๆนะเฉียง
ว้าย
ระวังเสาขวามือ
มีนาอย่าเดินเร็ว
รอด้วยนะคะรอด้วยค่ะ โอ้ยขึ้นอีกจ้าขึ้นอีกขึ้นจ้าขึ้น
มีนา ช่วยด้วย
ลงก่อนนะเอาขึ้นขึ้นอุ๊บ เอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก โหดร้ายมากเลยชีวิต
ที่เงียบไปคือจะร้องไห้แล้วนะ
โอเค
มีนาพี่มีนาเฮ้ย
จริงๆเราอยู่กับคนตาบอดสองคนนะครับก็คือมีนาแล้วก็ทอฟฟี่
คอฟฟี่
เฮ้ยแต่ยังแต่ยังดีหน่อยนะเพราะว่าบางทีอ่ะความน่ากลัวของรถเมล์ก็คือ ยังขึ้นไม่สุดรถออกแล้ว
จริงเหรอ
เออนึกออกปะ
เคยเจออะไรพีคๆที่ขึ้นรถเมล์บ้าง
ก็คือรถใกล้เหมือนรถรถจอดตรงกลางอ่ะกลางกลางถนนน่ะแล้วเราต้องเดินไปขึ้นนึกออกปะ
เคย
จริงเหรอแล้วเขามาช่วยปะ
เออ
อืม
ไม่ก็ขึ้นเอง
ขึ้นเองด้วยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
ได้ด่าปะอีเหี้ย
โอ้ยไม่กล้าด่าเดี๋ยวเขาไม่ส่งกู
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาไม่จอดที่ป้ายให้อีกอ่ะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบจอดไม่
จริงเหรอ
อืม
ตรงป้ายนึกออกปะเราก็จะแบบงงๆ
เช่นตะกี้
เออ
อืมใช
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้
่
อ่ะขอสามคำให้กับรถเมล์ไทยค่ะ
เยี่ยมมากมาก
เฮียสุดๆโอ๊ย
สุดโอ้ย
ถ้าเลือกได้จะขึ้นรถเมล์ปะ
ไม่
ไม่
ชัดเจน
ลงนะคะ โอ้ยลงสองขั้นนะคะ อ่ะอีกขั้นหนึ่งลูกเออโอเค ขึ้นขึ้นฟุตบาทขึ้นฟุตบาท
รับด้วยรับด้วย
ฟุตบาทฟุตบาท
โอ้
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ไปพระรามสี่
มาทำไมคะ
เลยเลย
อ่ะตรงนี้ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่แยกอโศกค่ะ
แยกอโศก
แยกไหน
แยกแยกตรงรถไฟฟ้าอโศกเลย แยกใหญ่
อ๋อ แยกนี้คือยังไงโหดโหดไหม
คือคือแยก
โหดโหดสุดอะ
โหดมาก
แยกนี้คือโหดสุดแล้วเหรอ
เพราะว่ารถรถมันมาทุกทางนึกออกป่ะ
ใช่ เอาจริงๆคือเมืองไทยอ่ะคือรถรถเนี่ยเป็นเจ้าถนนเพราะว่าถ้าเป็นแบบต่างประเทศเนี่ยคือคนที่ข้ามเนี่ย
อ่า
อืม
เขาจะต้องได้ข้ามอย่างปลอดภัยใช่ไหมแต่ว่าที่นี่อาจจะแบบ
อืม อืม
เวลาข้ามถนนอาจจะถูกบีบแตรไล่หรือแบบเขาไม่สนใจว่าใครจะข้ามมัน
ใช่ ใช่
แม่น่ากลัวยังเลย
รถยังไม่มา วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
ไม่เอาอย่าวิ่งไม่รู้ว่าจะไปถึง ถึงยัง
ขึ้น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 แล้วถึงแล้วเฉียวอีกแล้วถึงแล้ว
โอ้ย ชีวิต
อีเหี้ย
ถึงแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โหดร้ายไหม
มึงใจเต้นพี่ใจเต้นเลยมีนาจับนมอย่างดูไหมแบบตุบตุบตุบเลยอ่ะ
ไม่ค่อยได้รู้สึกเลยอาจจะชีพจรแล้วกันนะ
เออหมอจับชีพจรได้
เออเออ เอออูอูเต้นแรงมากอะเต้นแรง
แต่เป็นไง
ทำไมถึงต้องใส่หมวกทั้งคู่เลย
ก็เพราะว่ามันมีไอ้แบบเนี้ย
ใช่กันชนด้วย
มีอะไรที่มัน
จริงปะ
ใช่
ขวางอะอยู่
หมายถึงว่ามันถ้าเราเดินที่อันตรายหน่อยอ่ะแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราอย่างเงี้ยหมวกก็จะไปชนก่อนถ้าเราถอดอย่างเงี้ยตั้งหัวก่อน
บนทางเดินตลอดเวลา อืม เออ
ระวังเสามีหนึ่งเสา
โอ้โอ้
นี่นี่นี่จับจับจับ
เนี่ย ไอ้แบบเนี้ยแหละที่เคยชนเนี่ย
ระวังระวังซ้ายมันมี
มีอะไรฮะ
อะไรเนี่ย
มันมีพวกร้านค้า
อ๋อยังไงเราต้องเดินเบี่ยงป่ะ
ตรง งั้นงั้นงั้นเบี่ยงขวา
โอ้โอ้
เบี่ยงเราต้องเบี่ยงขวาออกมาเหรอ
เนาะ
เบี่ยงขวาเฉียงเพราะว่าตอนนี้เราได้เสีย
โอเค โอเค
mailbox ให้กับรถเข็นไปแล้ว
<laughs> เรียบร้อยไปแล้ว
ระวังนะคะ
อันนี้เรากลับได้ยังฮะ
ชีวิตเรา
ยังไม่ได้เพราะว่า mailbox ถูกซื้อไปแล้ว
คือทางยาวเลยเหรอ
ใช่ถูกถูกแดก
<laughs> ถูกซื้อไปแล้ว
แล้วยังไงอ่ะคือตอนนี้เราก็ต้องเดิน
เลย อ่าเราได้ mailbox กลับมาแล้ว
โอเค
โอเค
ไม่อย่าหยุดสิ เอาเหรอ
ตอนนี้ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอเหมือนกันเจอเจอ
อ๋อ
นี่นี่เจอ เจอรถ
เจอรถ
อ่ะ
จะลบทาง
ตรงนี้คือที่จอดรถเหรอ
นี่นี่นี่
ถ้าทางไอ้นี่เลย
ลองจับดูดีนี่คือทาง mailbox
อ๋อ
แต่แต่
แต่
มี
มีรถ
มีรถจอดอยู่
มันทำตัวเลี้ยวซ้ายให้ไปเดินขอบขอบ
อ๋อเหรอ ดูซิว่าเดินได้ไหม
ลองดูนะลองดูนะลูก
ดูนะ
เจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
อะไรวะ
เจออะไรเทียน
อ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้
เนี่ย
อ๋อ
กวาดไปข้างหน้าดิลูก
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไง
สะพานลอย
เขาให้เลี้ยวเขาให้เลี้ยว
อ๋อ mailbox พาเรามาเจอสะพานลอยอีกแล้วก็ mailbox ก็เปลี่ยนเฉียงนี้
เบล
อ๋อแล้ว
มันเปลี่ยนบล็อกมันเปลี่ยนบล็อก
เบลบอกเขาเลี้ยว
แล้วกูจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไง
เออ
โอเคครับเราก็เดินมาไม่ไกลนะแต่รู้สึกว่าโคตรไกล
จริง
ก็พักเหนื่อยเดี๋ยวเข้าไปกินอะไรกันก่อน
ก็
ค่ะไป
ไป
โอเคมา
เออคุณเสร็จแล้ว ถามนิดนึง
อืม
ปกติเราชอบไปร้านอะไรแบบไหนอ่ะอ่ะอย่างเฉียงมาคาเฟ่จะชอบมาร้านคาเฟ่สวยๆถ่ายรูปอะไรเงี้ยของมีนาเป็นไงบ้างอ่ะ
จริงๆเราไม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องถ่ายรูปอะเพราะเราแบบว่า ก็ไม่เห็นอะเนาะแต่ว่าอาจจะเออบรรยากาศดีๆฟังเพลงแล้วก็ที่สำคัญคือมีพนักงานคอยบริการดีๆแบบเอออย่างเวลาเราไปที่ที่ร้านเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่าเมนูมันมีอะไรบ้างเงี้ยก็ต้องให้เขาอ่านให้ฟังอะไร
อืม อ่ะฟังแล้วเหมือนกับว่ามันก็เหมือนใช้ชีวิตยากป่ะตอนนี้มันก็มีร้านคนพิการร้านคนตาบอดทำไมไม่ไปใช้บริการพวกนั้นแทนอะ
ทำไมต้องคิดงั้นวะ
เออมันคิดกันวะ
คือแบบว่าคนตาบอดก็อยากมีชีวิตเหมือนคนอื่นป่ะ
คือคือเราคือเราว่ามองมองมองง่ายๆอย่างนี้เลยคือเราว่าคนตาดีต้องการอะไรอ่ะคนพิการก็ต้องการอะไรแบบนั้นแหละ
ปกติแล้วอ่ะคนตาบอดอะ เดทชอบทำอะไรกันอะ
ก็เหมือนคนทั่วไปอ่ะ ก็
มาอีกแล้วเหรอ
เออก็ไปกินข้าวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ฮะดูหนังได้ด้วยเหรอ
ดูได้สิ
ดูยังไงอ่ะ
เธอดูได้ฉันก็ดูได้
ขอโทษค่ะ
มีบันไดแล้วอะ
ดูยังไงช่วยชี้แถลงไขหน่อย
เดี๋ยวนี้เขามีแอปเสียงบรรยายภาพคือแบบพอเราเข้าไปอยู่ในโรงหนังอะเราใส่หูฟังแล้วก็ใช้แอปที่ชื่อพรรณนาเนาะมันก็จะบรรยายภาพให้เรา
เอาแล้วถ้าไม่ได้ไปโรงหนังอะแบบเธอมาดู Netflix ห้องเราไหม
ไม่ได้ไปโรงหนังเราก็ เออ
Netflix มันมันมีอะไรสำหรับคนตาบอดด้วยเหรอ
เออในในใน Netflix มันก็จะมีเหมือนกัน เพราะอะไรที่เป็น original content ของ Netflix อ่ะมันก็จะมีแบบเราเปิดตรงอ่าไปตรงเมนูที่เขาเรียกว่าเสียงและคำบรรยายอ่ะอยู่ข้างล่างๆ
อืม
เวลาที่เหลือ
ใช่ไหม อ่าเวลาที่เหลือ
แสดงสวนควบคุมแสดงสวนควบุเล่น
อ่าแสดงส่วนควบค ม
ปุ่มเดินหน้าติดตามเวลาที่เหลือความเร็ว ล็อกอิน รายชื่อตอบตัวเลือกเสียง
เจอกัน
เด็กหนุ่มสวมหมวกไหมพรมเดินไป เด็กหนุ่มผิวคล้ำกระพริบตา พื้นทะเลสั่นสะเทือน เขามองรอบๆพลางกระชับปืนยิงเข้าไปใน
โห คือมันพากให้เราเลย
มันมีใครอ่ะ
เดินเขาด้านหลังชายหาด
อ่ะไม่ใช่มาจุฑาวุฒิเหรอ
หุย
ขนาดใหญ่
ไม่ใช่คนนี้ใครไม่รู้คนนี้ผิวแทน
อ๋อ
กล้ามแน่นมากมีซิกแพค
อันนี้เกินละอันนี้เกินละอันนี้เกินละ
โหมีเส้นเลือดด้วย เนี่ยพอเพิ่งรู้อะไรต้องพูดว่า Paiyoonaima
ได้อยู่
รักอ่ะ
รักกันแล้วเว้ย
เราจะพามีนากับทอฟฟี่เนี่ยไปเขาเรียกว่าสวนเบญเออสะพานเขียว
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่าไปสิไปสิ
ไปไหม โอเคเดี๋ยวเรา
ไป
โอเคตอนนี้เราก็ถึงสะพานเขียวแล้วนะครับเดินไกลมากทอฟฟี่บอกว่าเวลาจะไปเดทกับผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
อืม ผู้หญิง
ผู้หญิง จะชอบชวนไปวิ่งใช่ไหมแล้วเฉียงก็แบบเฮ้ยเขาวิ่งกันด้วยเหรอก็เลย
<laughs> ใช่ใช่ อืม
จะมาลองวิ่งกับทอฟฟี่นี่แหละว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืมเป็นยังไงโอเค
เราต้องทำไงบ้างครับ
ก็ก่อนทุกวิ่งอะครับปกติเราวิ่งเป็นคู่นะเราจะเรียกเอ่อคนที่มาวิ่งด้วยว่าเป็น guide runner
อืม
เราก็จะมีเชือกแบบนี้เพื่อจับให้เขาให้เพื่อนจับอ่ะลองจับดูก็ได้ครับเดี๋ยวมาอยู่ด้านนี้เราก็ได้
อ่า อ่าโอเค
อยู่ด้านนี้เอามือทางนี้จับเชือกอย่างนี้ครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นเชือกแบบสำหรับวิ่งเลยเหรอ
ใช่แล้วก็
ซื้อได้เหรอหาซื้อได้ทำ
ไม่ เชือกเชือกอะไรก็ได้จริงๆเชือกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เอ่อตอนวิ่งก็แค่เอ่อวิ่งไปด้วยกันเหมือนถ้าเราเอียงซ้ายหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่ดึงเรากลับมาแบบดึงตึ๊บ
ใช่อ๋อเชือกอะไรก็ได้ อ่า เหมือนจูง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
คือเวลาจะจีบใครก็พาเขาไปวิ่ง
ก็ต้องพาเขามาวิ่งเพราะว่าเหมือนการวิ่งมันทำให้เราเหมือนได้มี activity ทำร่วมกันได้พูดคุยอย่างเงี้ยเหมือนกินข้าวแล้วมันก็อาจจะมีการ keep look บางอย่างใช่ไหมหรือว่าเราจะเห็นนิสัยใจคอของคนที่เราไปเดทด้วยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนิสัยของกันและกันแล้วนะครับ
เออ
รู้สึกแบบดี
มากอะ
ใช่ไหม
คือมันง่ายเลยเนาะนึกว่าจะแบบเอ้ยทุลักทุเล
ใช่ จริงมันไม่มีอะไรยากนะ
อ้าวแล้วเวลาจะวิ่งคือชวนใครอ่ะ
ก็คือมันจะมีกลุ่มที่ชื่อว่าวิ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทักเพื่อนในกลุ่มไปว่าใครว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เอา
ครับ
เดินเดินเดินแล้วเดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงอ่าขึ้น โอเค อีกยาวๆ เดี๋ยวเราจะพาทอฟฟี่นะไปกลางดงที่คนเยอะที่สุดเพื่อแสดงความสามารถ
ยังไง ไม่ใช่ น่ากลัวมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมการแสดงต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงสดเต้นเบรกแดนซ์ของเพื่อนผมเองคนตาบอดผู้มากความสามารถทอฟฟี่ครับผม
ส่วนใหญ่มากเลย เอ เค เอ
โอเคครับเก่งมากเลยครับคุณทอฟฟี่ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ แต่ว่าเห็นกิจกรรมที่เราทำหลายๆอย่างมันคือกิจกรรมที่คนปกติมักจะนึกว่าคนมองไม่เห็นทำไม่ได้
อืม
แต่เรารู้สึกว่าไม่ไม่ใช่
อืม
เพราะรู้สึกว่าทุกทุกอย่างในโลกใบนี้ มันมันมีสิ่งที่เราทำได้เต็มไปหมดแต่แค่ ไม่มีใครคิดให้เราถ้างั้นเนี่ย เมื่อไม่มีใครคิดให้เราไม่เป็นไรเดี๋ยวกูออกไปหาของกูเองเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างในโลกใบนี้
อืม
มันไม่มันไม่มีหรอกความพิการมันมีแต่สิ่งที่ยังออกแบบมันไม่ไม่ทั่วถึงถ้างั้นเราแค่ออกเอาตัวเองออกไปออกแบบสิ่งนั้นเพื่อให้ตัวคนพิการอย่างเงี้ยทำได้
โอเคสุดยอดเลยขอกอดทีนึง
เออ <laughs>
เดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ยโอ้ยดีมากดีมาก
ไปเก่งมาก
ได้ครับโอเค
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นแปดที่โรงแรมซิวาเทลเคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยไม่เคยมาเหมือนกันคือจริงๆแล้วสัญญาไว้ว่าจะมาเลี้ยงข้าว
ครั้งแรกเลย
อืม
แต่เรื่องจริงก็คือเหมือนกับรู้จักกับโรงแรมนี้แล้วเขาก็บอกว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับคนตาบอดแล้วเขาก็เออชอบคอนเซ็ปต์นี้เขาก็เลยบอกเออมากินที่เราสิเขาแบบอยากเลี้ยงข้าวทุกคนเลย
อ๋อ อ่ะ อืม โอ้ยดีจังเลย ว้าว
ขอบคุณแล้วหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วอะครับคือ คอนเซปต์ของอาหารโรงแรมเนี้ยมันเกี่ยวกับออร์แกนิก
อืม
everything is organic
อืม
คือออร์แกนิกที่เรารู้จักจะเป็นแบบผักปลอดสารพิษอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่
อืม
แต่ว่าที่
ใช่
ใช่
เนี่ยคือทุกอย่างออร์แกนิกหมดเลย
หมายถึงว่าเนื้อสัตว์ด้วย
เนื้อสัตว์ทุกอย่างแบบแม้แต่เนี้ยน้ำกุหลาบดอกกุหลาบ
อืม อ๋ออ่า
น้ำมะขามอะไรคือเป็นออร์แกนิกล้วน เพราะว่าเขาอะสนับสนุนทุกวัตถุดิบของโรงแรมเนี้ยทุกวัตถุดิบที่เขาใช้ในห้องอาหารเนี้ยมาจากเกษตรกรเท่านั้น
อืม โอ้อืม เฮ้ยนี่เจ๋งมาก
อืมแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้ากินแล้วจะรู้เลยว่าแบบความแตกต่างมันเป็นยังไง
อืม อืมอืม
เอาไม่เอาหมูเข้าไปเหรอ
หอหมูมากเลย
เฉียงป้อนเลย
เดี๋ยวฉัน
คือความกรอบของปลาเนี่ย
จิ้มให้อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลืนข้าวลงไปยัด
รู้สึกได้เลย
อ๋ออมไว้อมไว้อมไว้
หมูเข้าไปก่อนอมอมข้าวไว้ก่อน
อมไว้อมไว้
อ่าอ่าอ่าป้อนนะ อ่า
อื ม พี่มีนาหมูมันอร่อยมากพี่ต้องต้องลองสักครั้งในชีวิต
ไม่เป็นไรหรอก
มีนาเป็นอิสลาม มีนาต้องลองสักครั้งจริงๆ
ใช่
โอ้โหพี่กรอบมาก
เดี๋ยวชิงจะลองปิดตาอีกรอบดูว่า ถ้าเรากินข้าวแบบ die in the dark แล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวต้องบิ้วหน่อยดีกว่าจาน
อืม
อ่า
ลองจับลักษณะของจานหนูก็ได้ว่าความกว้างมันกว้างขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวฝั่งช้อนมาให้เราก่อน
อ๋อ อ่าฝากช้อนให้
โอเค เดี๋ยวจับจานก่อนว่ามันกว้างขนาดไหนจะได้รู้ area ของมันก่อน
จับไปจับมา
แล้วก็จุจ้วงเลย
จุ่มลงไปเลยค่ะ
โอเคอันนี้ส้อมครับ อันนี้ช้อนครับ
โอ้ไม่สนุกเลย
ช้อนครับไปเลยครับจ้วงเลยครับ
แล้วไม่รู้ว่าจะกินอะไรด้วยนะ
เดี๋ยว
มันคือเส้นหรือข้าวยังไม่รู้เลย
คือเอางี้เอางี้ลองตักขึ้นมานิดนึงก่อน
ไม่รู้ ตาก่อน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 
อ่าตัก
ชิมก่อนชิมก่อนเออชิมไปก่อน
แค่ประมาณช้อนหนึ่งก่อนแล้วก็แบบ
ชิมไปก่อนชิมไปก่อน
ลองสำรวจดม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 
สัมผัสแรกสัมผัสแรกสัมผัสแรก
อ๋อพริกกู
โอ้ยไอ้นี่โคตรสวย
ตักอะไรไม่ตักกูตักพริก
ไอ้นี่โคตรสวยเลย
พี่หนู
ได้กลิ่นของมันไหมได้กลิ่นของมันไหม
โอ้โหเต็มเต็มตาเลยครับตอนนี้
กลิ่นมันเป็นกลิ่นหมายถึงว่าตอนนี้กลิ่นอาหารเป็นยังไงบ้าง กลิ่นกลิ่นแบบไหน สังเกตจากกลิ่นก่อนก็ได้
ลองเดาๆเมนูก่อนก็ได้
เออ
ไม่รู้ว่ะ
เป็นผัดเป็นทอดเป็นอะไร
เอามาดมดิเอามาดมดิ
ดมแล้วเนี่ย
พี่ไม่นาช่วยดมดิ
มีซอสไหมหรือว่าไงคะ
มีนาเอาหน้าจุ่มลงไป
ขอไปดมบ้างดิขอไปดมบ้างดิเยอะเลยมาหน่อยได้ไหม
มันมีซอสกลิ่นซอสอะ
มันต้องเป็นภาพที่ตลกมากอะตอนนี้
ต้องเป็นแบบว่าอะไรที่
เฮ้ยเราว่ามันต้องเป็นผัดผัดเว้ย
มันมีอะไรที่ซอสเคลือบหรือเปล่า
ผัดผัดอะไรสักอย่าง
เมื่อกี้ตักแล้วได้พริกงงมาก
แปลว่ามันต้องเป็นอาหารไทยที่มันเป็นเรื่องกับผัดผัด มาแล้วเว้ยมาไหนเจออะไรเจออะไรเพิ่มจากพริก
เจอช้อนตะเกีย
มีอะไรมีอะไรมีอะไรเป็นไงเป็นไงเป็นไง
กูก็ยังกินไม่ได้
อืม
อืมนั่นคือเส้น
เส้นเหรอ
อ๋อมันคือเส้น
อืมเลย
อืม พริกแห้งแล้วว่ะ
เอา ตัก
กินทิพย์อ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
เหรอ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
Happy birthday to
งงดิวันเกิดเธอนั่นแหละ Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคุณมีนาย้อนหลังนะครับขอให้มี
โอเค เออ
ค่ะ
ความสุขมากๆ
โอ้น่ารักจริง พี่ชายขอหนึ่งรูปอ่ะ
<laughs>
เห็นไหม
เวลาก็ของคนเลือกเอา
ดีมากโอ๊ย
โอ้ยหัวชน
เลียวอะไรขนาดนี้
มีความสุขมากๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้รู้จักกัน
ดีใจที่ได้รู้จักกันเหมือนกันค่ะ
เป่าเร็วเป่าเร็วไม่แอร์เป่าให้แล้ว
โอเค
อ่ะเนี่ยตรงนี้
ฉันยังแข็งแรง
อ่ะอย่าเอาหัวอย่าเอาผมลงไปนะหนึ่งสองสาม
อ่าโอเค อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
โอ้ย
ก้มลงนิดนึงหนึ่งสองสามอ่า
เป่าโดนไหมน่ะ เอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย
โอเคครับก็หนึ่งวันเต็มๆใช้ชีวิต เดทกับคนตาบอดจริงๆวันนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างเปิดโลกมากทั้ง
อืม
ลองเป็นคนตาบอด
อืม
เดทกับคนตาบอดแล้วก็ได้เดทกับผู้หญิงด้วยครั้งแรก
<laughs>
ซึ่งแบบแปลกมาก
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีนะคะเป็นความรู้สึกที่
ทำไมดูกัดฟันวะ
แปลกใหม่มาก
คือเห็นหัวเราะอย่างเงี้ยคือเราหัวเราะกันแบบนี้ทั้งวันเลยนะ
ใช่
ซึ่งแบบ
อ่า
ตอนแรกเราคิดว่าเออมาอยู่กับคนตาบอดมันจะต้องเครียด
อ่า
หดหู่ซึมเศร้าอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบโคตรสนุกเลยบางทีสนุกกว่าไปเจอเพื่อนอีกอะ
อืม อื
ใช่ไหม
เออ
มอืม
อันเนี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่เฉียงเข้าใจผิดแล้วกับคนตาบอดเพราะฉะนั้นเฉียงเชื่อว่ามันมีอีกหลายอย่างมากๆทั้งทอฟฟี่แล้วก็มีนาเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ตาดีอยู่ตรงนี้มั่งไหมฮะ
อืม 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 อืมความพิการเองอ่ะมันไม่มีหรอกมันมีแต่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งแวดล้อมที่พิการมากกว่าเราอยากให้มองตรงนั้น
อืม
แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเมื่อเมื่อแวดล้อมมันดีอะครับหรือว่าเมื่อโครงสร้างต่างๆเพื่อมัน support คนพิการขึ้นมาครับเรารู้สึกว่าเอ่อคนพิการจะอาจจะออกกล้าออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้มากขึ้นเนาะเพราะตอนนี้เหมือนว่า ทุกอย่างมันมันไม่ได้ support ให้ให้ตัวคนพิการเองอะครับออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเท่าไหร่เราเลยรู้สึกว่าคนพิการนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่ เห็นไหมเราเลยเมื่อเราเจอเขาอะครับเราเลยรู้สึกว่ามันแปลก
อืม
แต่เมื่อวันหนึ่งอะครับเรารู้สึกว่าเอ่อบ้านเมืองของเราครับหรือว่าในประเทศของเราเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าออกมาแล้วปลอดภัยครับพวกระบบขนส่งต่างๆหรืออะไรต่างๆที่มัน มีการ support คนพิการมากขึ้นแล้วคนพิการออกมาใช้ชีวิตได้ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยฮะความพิการไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเห็นไหมฮะอืม
อืม แล้วมีนาล่ะ
ก็ เราคงอยากจะฝากในมุมที่ว่าคนตาบอดหรือว่าคนพิการ ไม่ใช่ผีไม่ได้น่ากลัวเนาะถ้าเราแบบอยากเป็นเพื่อนกันอยากพูดคุยอยากแบบ
อืม อืม
ใช้ เวลาร่วมกันมันก็ทำได้แล้วก็ไม่ได้ยากแล้วก็คืออย่าไปสร้างกำแพงอย่าเอาไปเอาเกณฑ์เกณฑ์ที่แบบคนพิการแล้วจะไม่ดีหรือว่าจะจะด้อยค่ากว่าคนอื่นอะแบบมาวัดตรงนั้นเพราะว่าความจริงคนที่ตาดีก็ถูก
อืม อืม อืม
ถูกคนอื่นหลอกจากจากสายตาเยอะแยะแบบเฮ้ยคนนี้หน้าตาดีเราแบบ
อืม อืม
คบเขาดีกว่าอะไรเงี้ยเออแล้วแบบ
อืม <laughs> ใช่ไหม
เออสุดท้ายก็คือโดนหลอกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เฮ้ยเราคนพิการเราไม่ได้ตัดสินใครจากหน้าตาเรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้จากความรู้สึกจากจาก
อืม อืม
ใจจากสิ่งที่คุยกัน
เผลอๆการการเดทของการไม่เห็นนะมันอาจจะเป็นการที่เราได้รู้จักใครสักคนหนึ่งอีกมุมหนึ่งของเขาได้ดีขึ้นในจริงๆก็ได้อะไรเงี้ย
คือมองว่าการแบบมาเดทวันนี้มันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราเป็น
อืม อืม
จะมาเป็นแฟนกันนะแต่มันคือเหมือนกับการที่เราได้ทำความรู้จักคนแปลกหน้าแล้วก็แบบ
ใช่ อืม อืม
เฮ้ยได้ลองทำกิจกรรมร่วมกันได้มาเป็นเพื่อนมีมิตรภาพที่ที่เราเราเราก็อยากจะแชร์ไปถึงคนที่ดูรายการอยู่ด้วยว่าเฮ้ยจริงๆคุยกับเราไม่ยากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ไหมเพราะว่าแค่แค่เดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาคุยกับเรา ใช่ไหมก็เหมือนวันนี้ที่ปกติเฉียงก็ไม่เคยรู้จักคนพิการมาก่อนแต่วันนี้เขาลองเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเราอะเห็นไหมวันนี้วิอ่ามุมมองของเฉียงก็เปลี่ยนไป
ใช่ แล้วก็ดีใจมากจริงที่ได้มาเจอทั้งคู่ แล้วก็
อืม
ดีใจที่เฉียงได้เพื่อนใหม่ ซึ่งเป็นคนพิการอีกสองคนเลย
อืม อืม
ดีใจดีใจ
ดีใจเหมือนกัน
เฮ้ย อันนี้กอดจริงไม่ได้ปลอมนะ
love love ค่ะ กอดจริง
<laughs> ขอบคุณมากมากไม่ไม่ปลอมนะไม่ปลอมเนาะ
ทำไมต้อง เกือบจะดีแล้วทำไม
เออไม่
คนนะครับที่ดูถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ใช่
แล้วเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เออทำไมไม่มีประโยคนี้วะ
อ่ะสามสองหนึ่ง
Paiyoonaima
Paiyoonaima ไม่ใช่ไปอยู่ที่ไหนมาหนึ่งสองสาม
อ๋อไปอยู่ไหนมาเอาใหม่ต่อ ไปอยู่ไหนมา